รู้สึกว่าวันนี้เงียบค่ะ บรรยากาศก็ดีด้วย ก็มาถึงหนูก็มาถามข้าวไข่กับ เขาเรียกอะไรนะ คนขายลอตเตอรี่ก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง เลขดังที่ได้ยินมาก็85 69นะคะ แต่ถ้าถามว่าสื่อกับตรงนี้คือตอนนี้ปิ่นยังไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะ
โอเคครับยังไม่รู้สึกเราก็เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันละกัน เนาะเมื่อกี้ได้ไปแล้วคือ
3
6
4 6
3 6 4
364
ครับ
หรือ394นะคะ
บางคนก็ท่านผู้ชมหลายๆคนก็ชมกันตรงนี้ก็บอกว่า500
เลข
กว่าท่านนี่บอกเลยนะฮะท่านผู้ชมครับ ขอนอยหน่อย
ขอนอยหน่อย
364
ฮานอยฮานอย
ฮานอย อีกแล้วอ่ะ เฮ้ยแต่มันลงเลข2อันเอ้ยเลข7อันเก่าดินี่
เลข7 2 ครั้งแล้วเหรอเอาครั้งที่3สิ
ใช่
เลขอะไรบ้าง
7 2 ครั้งแล้วอ่ะ
72
2 รอบ7เมื่อกี้ก็7รอบแรก72รอบนี้ก็
ใช่
ลองดูครับนะฮะเราจะได้อะไรถ้า7มาตกอีกรอบหนึ่งแล้วนี่มันก็
72 เฮ้ยนี่ตกเลขเดียวกันด้วยนะ ตกเลขเดียวกันนะครับ
อะไร
เลข3
ได้ 3 ได้ 3นะครับได้3
เลขแรกเราได้เลข 3นะครับ
3 นะ
เลขแรกนะคะ
3
1รอบผ่านไป
1 รอบนะครับ
3นะครับ
โตที่2
สดๆกันเลยครับวันนี้
เอาไหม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 
รู้สึก ต้องนิ่งๆต้องนิ่งๆ เอาละครับผม
ดูเลขต่อไปนะครับ
เลขอะไรครับ
เลข6หรือเลข 9ก็ได้
เลขอะไร
6 กับ 9 ตัวเดียวกัน
ใช่ค่ะ
สโลแกนง่ายๆนะฮะ6 หรือ 9 นะครับตัวที่2 ได้
6 หรือ9
9 หรือ 6
สลับ
9 แล้วกัน นะครับ
เมื่อกี้ไป3เมื่อกี้ใช่ไหมคะ 36หรือ39
3 จะมาขอนอยเหรอครับถ้าเป็นนอยก็ลองไปดูแล้วกันนะครับ
3 4แล้ว
4
เลข
3 4
ไม่บอกครับให้ดูกันเอง เลข
3 6 4
นี่
หัวใหญ่งวดนี้3 6 4
อาจจะเป็น
ครับผม
เลข6หรือเลข9ก็ได้นะเนาะ
ใช่ เลข6กับเลข9เป็นตัวเดียวกันนะคะ
6
เป็นเลขเดียวกัน
ถ้ากลับมันก็เป็นตัวเดียวกันทำไมขายดี
เอาละครับ
ขายดีมาก
หรือเลขดังเขา เอ๊
มาน้อยครับ
หาไม่ได้เลย
ฮะ
มันมาน้อย
บ่264ก็ไม่มี364ก็ไม่มี
มาชุดละใบ
มาชุดละใบเองครับ
เกลี้ยงแผงครับ
มีแต่643อะค่ะ
มันจะออกกลับกันไม่ได้มันต้องออกตรงๆนะครับ <laughs> เราตามหาเลขที่ออกตรงๆนะครับ64
343
696มีไหมข้างหน้า
696 ข้างหน้า มี6 6 699ค่ะ
696
699
2 6 3 6 4เนี่ยผมฝันได้6ตัวนะท่านผู้ชมครับแต่ว่าผมก็เริ่มจะเปิดแล้วนะฮะก็ลองดูครับ
4 496
นั่นนะ696เลขหน้า3ตัวนะครับ
นี่496เอาไหมคะนี่
692
496
นี่ครับ
มีเหรอ อันนี้496อ่ะ
กี่ใบพี่
2 ใบครับ
696
696 463แม่ถ้าไปเป็น263นี่บูเด้เลยนะ
ข้างหน้า
เอาละครับผม
ฉีกเลยใช่ไหมครับ
ได้ครับ
ดึงเรียบร้อยครับ
เนี่ยฮะ
ยายไม่ได้เลย
ได้แล้วครับ696
693
นี่ฮะปกติผมฝันว่า696
94ครับ694
264แต่คราวนี้เขาบอกว่าเอ้ยผิดแต้มหนึ่งเป็น696 263ใช่ไหมเขาบอกอ้าวนี่อันนั้นจะไม่ผิดอันนี้696 263นะครับอันนี้ในส่วนนี้เราก็นี่เดี๋ยวเราจะลองเสี่ยง
692ครับ 692
กันดูนะฮะนี่ครับเอาลองฝากกันดูครับอันนี้สำหรับเลขแอดเองนะครับแต่จะผิดพลาดไปอยู่แค่ ตัวเดียวครับตำแหน่งหลักร้อยนะครับ
ไม่ต้องเอากลับเราเอาไว้ใต้นี่แหละ
ปกติจะเป็นเลข2แต่จะเป็นเลข4นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับถ้ามี6 4 6ด้วยนี่ เต็มๆนะครับ นะฮะเนี่ยครับเดี๋ยวนะ เนี่ย696นะฮะเอาเป็นเลขหน้า3ตัวเราก็ดีใจแล้วนะครับในส่วน
คู่แล้วเนี่ย
นี่ตรงนี้สี่คู่
เคล็ดลับนะครับ
จ้า
ก็คือมี FC บอกว่า
อืม
นางฟ้าไปเข้าฝันบอกอยากได้รองเท้านะคะ
เขาอยากได้ส้นแหลมๆแล้วก็ส้นอย่างนี้นี่คนเขาเข้าฝันนี่เขาไปซื้อถูกเขาก็เลยซื้อมา
เขาบอก
เขาก็ซื้อส่งเคอรี่มาให้เลย
ใช่ ไม่เจ้าตัวเข้ามาเลยเจ้าบุญ
เอามาเลยมาถวายเองเลย
นี่ มาถวายเองเลย
เอ้าดูเลขรองเท้าครับท่านผู้ชมครับยังมีนะนี่ไงคุณแม่
3786นี่
นะฮะ
ไหนครับไหนครับ
หกยังมี
นี่
3786
หน้านี่
2586นี่สวยงามมาก
นะ
นี่
อย่าลืมนะคะเลข7ที่น้องปิ่นเซียมก็คือออกมา2รอบตกมา2รอบ
นี่ฮะ
นี่
3986กับ37นะฮะรองเท้า
ส้นนี้แหละนางฟ้าเขาชอบนี่
นางฟ้า หลักกิโล
จ้ะ
อันนี้ก็มี 36อันนี้985นี่
ชอบมึง ครับ นี่ฮะ
985 3ตัว
36
แต่ว่ามันก็มีเลขอย่างนี้เนาะไออันลอตเตอรี่เลขเด่นๆที่คนขายหมดเนี้ย
ก็นี่ในหลังๆนี่
ก็มี งวดนี้ไม่พ้นเลข8แน่นอน
ไม่พ้น มีเป็ดมีเจ็ดมีอะไรอยู่นี่เนี่ยกลับไปกลับมามี
นี่ก็ ทาง FC หรือว่าทางคนที่เขาโชคดี
ค่ะ
ในส่วนของตัวเลขเขาก็ซื้อมาให้
งวดที่แล้วก็ได้98
ครับ
ก็ได้98ไม่จากอุบลเขาก็เลยซื้อมา
ครับ
มาจากอุบล
ฝนฟ้าก็เริ่มจะมากันแล้วครับ
หลายคู่นะ
นะฮะทิ้งท้ายหน่อยปิ่น
ค่ะ
ฮะ
ก็จะได้ล่ำลากับคลิปน้องปิ่นพา
ค่ะก็
ทัวร์นะฮะ
ทิ้งท้ายนะคะ บุญวาสนาการซื้อเลขก็อยู่ที่ของใครของมันนะคะทำบุญบ่อยๆเราก็จะถูกเลขแต่ถ้าคนไหนที่หวังที่จะถูกเลขเลยแต่ไม่เคยทำบุญอันนี้ก็ไม่ต้องคิดแล้วค่ะว่าคุณจะ
ครับ
ถูกนะคะก็ทิ้งท้ายฝากติดตามคลิปช่อง YouTube น้องปิ่นมหาเฮงนะคะกดติดตามกันเยอะๆเดี๋ยวน้องปิ่นมีเคล็ดลับดีๆเรื่องดวงเรื่องชะตาชีวิตมาบอกต่อๆกันนะคะวันนี้ก็ ไปก่อนบ๊ายบาย
ครับผมครับครับ
สวัสดีค่ะ ส่งให้ด้วยดิ ส่งให้ด้วยนะ อย่ายิ้มว่ะ
นี่ครับก็ลักษณะจอมปลวกแล้วก็ในส่วนของ บรรยากาศนะครับตรงนี้ก็เอาละครับ
ได้เยอะไหม
ล่ำลากับน้องปิ่นเรียบร้อยแล้วก็พอดีพองามครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้กับตัวเลขด้วยนะครับสวัสดีครับ
แล้ว